Dikasih info, Mas Rey.
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องเติ้ลเกม เอ็กซ์ ทู Channel นะครับผม ก็สำหรับวันนี้มาเล่นเกม Trucker Trucker of Road Sim of Road สามนะครับผมถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมจำไม่ขึ้นใจเลยนะท่านผู้ชม ผมจำไม่ขึ้นใจเลยจริงๆนะครับผมผมลืมเป็นคนที่ลืมง่ายนะท่านผู้ชมขณะผมจำมาแล้วมันก็ยังลืมอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมอาจจะพูดผิดนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มาเป็นสายบรรทุกอีกหนึ่งวันนะครับผม มาวิ่งปูนส่งข้ามจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมมาวิ่งปูนส่งข้ามจังหวัดเลยนะครับผมก็ไปกับรถอะไรวะนี่ โอ้โหเอาอีกแล้วท่านผู้ชมผมลืมชื่อชื่อรถอีกแล้ว ชื่อรถอะไรวะผมลืมอีกแล้วมันเป็น หัวลากอะไรวะนี่ไหม หัวลากคือไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมถึงเอาสีดำนะครับผมเพราะว่าตัวผมเป็นคนที่ชอบสีดำนะครับท่านผู้ชมเป็นคนที่ชอบสีดำเกี่ยวกับอะไรที่ดำๆนะครับผม ขนาดรถก็ยังดำดุเลยนะครับผม เพราะว่าจะเอาสีดำเพราะว่ามันมาตัดกันกับลายสีเหลืองนี้นะครับผมมันก็สวยอีกแบบนะครับท่านผู้ชมก็เป็นรถหัวลากดำดุนะครับผมเป็นหัวลากดำดุ ไม่ใช่ไม่ใช่ดำดินนะเป็นดำดุนะครับผม แบบว่าสีดำทนทานอะไรอย่างนี้นะครับผมก็วันนี้มาวิ่งปูนข้ามจังหวัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็ เดินทางกันเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปครับผมก็ต้องเดินทางกันเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาจอดอยู่นี้นานแล้วนะครับผม ก็ก็ค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชม วิ่งปูนเล่นแบบชีวิตจริงนะครับเล่นแบบชีวิตจริง ค่อยๆไปนะครับผม นี่แหละผมชอบตอนนี้นะท่านผู้ชมดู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 ล้อมัน ผมโคตรชอบเลย เดี๋ยวไปทางไหนวะโอเคโอเคทางนี้นะครับผม ตีไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเลย โอ้โคตรชอบเลยท่านผู้ชมโคตรสวยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โคตรแจ่มเลย ดำดูของเรานะครับผมโดนแสงแดดแบบ โดนแสงแดดแบบว่าเป็นเหมือนรถรถขัดเงาเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรสวยอ่ะท่านผู้ชมโอ้ยรถไฟมีรถไฟวิ่งด้วย เชดโดไปครับผมเดินทางเดินทาง ปลายทางเรายังอีกยาวไกลเลยนะท่านผู้ชมไปทางเรายังเหลือยาวไกลนะครับผม ไปครับเดินทางนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเมือง เมืองมหาสารคามนะครับท่านผู้ชม อยู่ในตัวเมืองสารคามนะครับผมวิ่งไปเชียงใหม่นะท่านผู้ชม วิ่งไปเชียงใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็เกมนี้ก็น่าจะ ลงแล้วสองคลิปนะท่านผู้ชมกับคลิปนี้นะครับผมคลิปนั้นก็ลงไปแล้ว ก็มาเล่นอีกต่อนะครับผมเพราะว่ามันทำไมผมถึงเล่นต่อเหรอเพราะว่ามันสนุกนะครับท่านผู้ชม ผมเป็นคนที่ชอบรถบรรทุกรถแมคโครรถอะไรนี่แหละนะครับผม เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับสายบรรทุกสายขุดสายอะไรนี่แหละนะครับผม เป็นคนที่ชอบรถนะครับผมเป็นคนที่ชอบรถแต่ว่า รถกระบะก็ไม่ค่อยชอบหรอกเราชอบต่างกันนะครับผมผมชอบเกี่ยวกับรถบรรทุกรถแมคโครรถไถรถเกี่ยวรถอะไรอย่างนี้นะครับผม ขนาดตอนเด็กผม เกิดมาผมก็ได้เล่นรถบังคับเลยท่านผู้ชมขับแมคโครบังคับนะครับผม โคตรสนุกเลยมันก็เลยติดใจขึ้นมาเลยนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่ภาพมันสมจริงด้วยแหละ ภาพมันสมจริง ก็เลยอยากเล่นนะครับผมก็เลยเล่นลง YouTube ซะเลยอ่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผมขับไม่ถนัดเลยผมขอขับมุมมองข้างในครับท่านผู้ชมไปครับผม ขอขับมุมมองข้างในนะครับ ภาพมันก็อาจจะมัวๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าผม ไม่ได้ปรับกราฟิกให้มันแรงนะครับผมเพราะว่าเครื่องมันจะกระตุกกระตุกมากๆเลยเลยแหละกระตุกแบบโคตรๆเลย ผมก็เลยไม่ปรับนะครับผม ปรับแล้วมันเล่นไม่สะดวกโอ้เราเบียดเขาเกินไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวขวานะท่านผู้ชม เลี้ยวขวาใช่หรือเปล่าโอเคเลี้ยวขวา ขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชม ไปไปไปยาวๆนะครับผม เพิ่งจะออกมาเสียเวลาไปสี่นาทีแล้วท่านผู้ชม ไปครับผมเดินทางเดินทางยาวๆนะครับผม โอ้ไปไป มาต่อกันต่อนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผม ผมไปทำธุระมานะครับนะครับผมเมื่อกี้ไปทำธุระมานะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือมันกระทันหันจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผม ก็ วิ่งปูนยาวๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะท่านผู้ชม ระยะทางก็ยาวไกลนะครับผม ผมขอขับมุมมองข้างในก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม จะได้สมจริงยิ่งขึ้นแล้วก็ จะได้เห็นจะได้ขับสะดวกสะดวกนะครับผม รถคันนี้ผมก็อัพเครื่องมาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม อัพเครื่องมาแบบสุดๆจำๆเลยนะครับผม อัพเครื่องมาจำทุกอย่างสุดหมดเลยนะครับผมแรงสุดๆเลย แรงแบบโคตรๆเลย เกมแมคโครก็เอาไว้ก่อนนะครับผมมาเล่นสิบล้อสักหนึ่งวันสองวันก่อนนะครับผม เกมแมคโครก็ถึงฤดูกาลวิ่งดินก็วิ่งดินอยู่นะครับผม ก็มาเล่นสิบล้อก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเกมนะผม ถ้ามันดังเกินไปก็ไม่ได้ยินเสียงผมพากย์นะครับท่านผู้ชม มันดังเกินไปก็ไม่ได้ยินเสียงผมพากย์นะครับผม ทำไมเวลาผมพูดมันจะออกสำเนียงอีสานวะ ก็เราเป็นคนอีสานนะครับผม พูดไปแล้วมันจะมันติดปากคำอีสานเนาะ ก็เลยมาพูดภาคกลางมันก็จะ ก็จะเลืองๆหน่อยนะครับผม ทำไมมันเป็นสะบัดอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แต่ว่าเกมนี้รถคว่ำยากมากนะท่านผู้ชม รถคว่ำยากมากเลย รถคว่ำยาก ไม่เหมือนเกมเบิร์ดทัก เบิร์ดทักหากนิดๆก็คว่ำแล้วนะครับผม เกมนี้ผมลองทำดูแล้วคว่ำยากมากเลย สำหรับคน คนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ก็ ผมว่าน่าจะขับได้สะดวกอยู่นะครับผม แต่ว่า ถ้าเครื่องไม่แรงก็ปรับกราฟิกเอาให้มันให้มันลดให้มันพอเล่นได้นะท่านผู้ชม ผมผมลองปรับสูตรดูโอ้โห หันหน้าจอแบบ อะไรเขาเรียกอะไรวะ หันหน้าจอแบบสะดุดนะท่านผู้ชม จึ๊ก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 เลย โคตรโล่งเลยท่านผู้ชมโคตรโล่งเลย เขาน่าจะอัปเดตให้มันมีต้นไม้มีเมืองมีป่ามีอะไรให้มันเยอะๆหน่อยก็น่าจะดีนะครับผม มีต้นไม้มีธรรมชาติเพิ่มเข้ามานะครับผมก็น่าจะดียิ่งขึ้นนะครับผม แต่ว่า ตอนฝนตกก็สมจริงแล้วนะท่านผู้ชม ตอนฝนตก มีภูเขามี โอ้ธรรมชาติสุดยอดมาก แต่ว่ามันยังโล่งๆอยู่เห็นไหมนี่ น่าจะเพิ่มที่นาที่อะไรเข้ามานะครับผม เพิ่มเป็นฟาร์มเป็น พวกเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับฟาร์มเกี่ยวกับอะไรนี่แหละนะครับผม น่าจะเพิ่มเข้ามา เพราะว่ามันยังโล่งอยู่ มันยังเป็น เหมือนสนามบอลอยู่นะครับผม เพราะว่ามันยังโล่งอยู่เลย เห็นไหม มันยังโล่งอยู่เลย โอ้รถแซงเราไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โห โคตรแรง รถบอทโคตรแรงเลย แล้วก็แรงเหมือนกันนะครับผม ความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ไปทางเรายังเหลืออีกยาวไกลเลยนะครับผม ไปเรื่อยๆ น่าจะเป็น อี พี อี พี ไปแหละนะครับผม ตอนนี้ก็จังหวัดผมก็พายุเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ฝนตกทุกวันตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มอยู่นะครับผมฟ้าครึ้มอยู่ ฝนตกทุกวันทุกวัน บรรยากาศดีนะครับผมบรรยากาศดี แถวบ้านผมนะ บรรยากาศดีมาก ตื่นเช้ามาหมอกเต็มหน้าบ้านเลยท่านผู้ชม
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผม วันหน้าค่อยมาต่อกันใหม่นะท่านผู้ชมวันหน้าค่อยมาต่อกันใหม่นะครับผม ผมก็จะทำ อี พี เป็น อี พี อี พี ไปนะท่านผู้ชม วันหน้าค่อยมาต่อกันต่อนะครับผมวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ